พาทัวร์ร้านค็อกเทลของภัทรที่เชียงใหม่นะคะ Bar แปดสิบเอ็ด ซี เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ ร้านเนี่ยนะคะคือตั้งอยู่ที่ถนนสามล้านนะทุกคนตรงข้ามกับไปรษณีย์พระสิงห์ search ได้เลยนะคะ Bar แปดสิบเอ็ด ดอท ซี เอ็น เอ็กซ์ ตรงข้ามไปรษณีย์พระสิงห์เนี่ยมันจะมีซอยลับๆลึกๆอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าบาร์ลับไงเราก็เลยต้องมาในซอยนี้อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะไปเดินเข้าตรอกไปนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะมันไม่ได้ลึกลับขนาดนั้นเดินเข้ามาแค่ประมาณสิบเมตรก็จะเจอเวิ้งที่เป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือนแบบจุดรวมพลจุดนัดพบอะทุกคนมันจะเหมือนเข้าไปอีกมิติหนึ่งเลยพอเจอร้านปุ๊บมันจะเหมือนแบบว้าวนี่คือมีร้านค็อกเทลบาร์ลับอยู่ในนี้หรือครับ อ่ะและนี่ก็คือบรรยากาศจริงรวมๆทั้งหมดนะคะของ Bar แปดสิบเอ็ด ซี เอ็น เอ็กซ์ คือภัทรเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนนะคะไม่ใช่เจ้าของเดียวของร้านนี้เดี๋ยวพาไปดูว่า detail ของร้านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เมนู signature เมนูที่เป็นแบบคอนเซปต์ของร้านจริงๆเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าร้านนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะไป ข้างหน้าคือเป็นโซนแบบให้นั่งชิลๆได้แล้วก็มาแบบแวะดูดบุหรี่ได้อะไรเงี้ยจีบกันข้างนอกได้คือถ้าข้างในนั่งหนาวก็สามารถแบบออกมานั่งข้างนอกได้แล้วก็มีสวนแบบสไตล์แบบมินิมอลอยู่ตรงนี้นะคะอากาศเชียงใหม่ก็จะเย็นๆเลยช่วงที่ทุกคนมาปลายปีเนี่ยอากาศกำลังดีเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในข้างในก็คือชิลมากเดี๋ยวพาเข้าไปเจออีกหนึ่งหุ้นส่วนของเราด้วยนะคะอาร์มอาร์มเนี่ยเป็นอาจารย์สอนทำกาแฟภัทรเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะแล้วก็ชวนภัทรมาทำร้านนี้นะคะเดี๋ยวไปคุยกัน อันนี้คืออาร์มนะคะหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านนี้ต้องคุยกับอาร์มแหละว่าคอนเซปต์ร้านนี้มันเป็นยังไงนะอาร์ม
หนึ่งในหุ้นส่วน คอนเซปต์ร้านนี้แหละครับมันเกิดจากคนชอบกินเหล้า <laughs> ต้องเท้าความก่อนว่าเรารู้จักกันเพราะว่าเรื่องของเครื่องดื่ม
สองปีแล้วเนาะปีกว่าสองปีประมาณ
ใช่ใช่ใช่เราเป็นคนที่แบบว่าหลงใหลในศาสตร์ของเครื่องดื่มเหมือนกันพี่ภัทรก็สนใจมาเรียนกาแฟด้วยกันแล้วก็คุยกันไปสัพเพเหระจนมามาเจอหลุม
เอ่ อ หลุมหลุมหนึ่ง
ที่เราคิดว่าเราน่าจะอยู่ด้วยด้วยกันได้ตรงนี้ก็คืออ่ะ
มีวันหนึ่งมาหาอาร์มแล้วอาร์มบอกว่าพี่ภัทรอาร์มมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดู
ใช่
<laughs> แล้วเดินมาปุ๊บพาเดินเข้าซอยตอนนี้เป็นที่รกร้างอยู่เลย
<laughs> ใช่ ใช่ใช่เป็นพื้นที่รกร้าง
แล้วก็เลยบอกว่าอาร์มจะทำอะไรอ่ะอาร์มว่าอาร์มจะทำบาร์ค็อกเทล
ใช่
เอาด้วย
เออ
<laughs> อ่ะแล้วแล้วมันมาจุดเริ่มต้นตรงนี้ยังไงนะอาร์ม
จุดเริ่มต้นตรงนี้ยังไงคือมันเริ่มจากการชอบก่อนแล้วเราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยาก
อืม อืม
present สิ่งที่เราชอบให้คนอื่นบ้างเราอยากจะทำบาร์ให้มันมี feeling แบบว่าเหมือนดื่มบ้านเพื่อนแบบว่า
อ่า
comfortable หน่อยแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าตึงมากแล้วก็มีความ enjoy
สบายสบายเหมือนแบบ American house อ่ะเออเป็น club house ของแบบเด็กอเมริกันอ่ะ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่คอนเซปต์แรกๆจริงๆมันจะสีสันกว่านี้อีกเยอะเลย
เออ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 
แต่ว่าโดน drop drop มาบ้าง
ใช่แล้วคอนเซปต์ของชื่อร้าน
ใช่ใช่
Bar แปดเอ็ดมันมายังไงนะ
แปดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเลขโฉนดของที่นี่ด้วยแล้วก็อ่ะฮะแล้วก็เป็นเป็นเลขของการเริ่มต้นของ
อ่า
Gen Y ด้วยครับคอนเซปต์ค็อกเทลที่นี่จะพูดถึง Gen แบบว่าวัยรุ่นตอนปลายอย่างพวกเราเนี่ยแหละ
แล้วก็ความเป็นแบบอเมริกันสไตล์นิวยอร์ก
ใช่ใช่ความเป็นอารมณ์ใช่ใช่เป็นความผสมผสานที่มันหลากหลายใช่
เอ อ แต่ก็ยังมีความเป็นไทยปนๆอยู่ด้วยในนั้น
ใช่ใช่มีความเป็นแบบว่าล้านนาด้วย
เออ
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากความชอบ
เออ
ของหุ้นส่วนล้วนๆเลย
ใช่คือเราก็เป็นคนชอบกินค็อกเทล
ใช่ ใช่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 
ชอบแวะไปร้านค็อกเทลแล้วพออาร์มชวนก็เลยแบบคือวันที่ชวนแรกๆอ่ะยังคิดอยู่แต่ว่าพอชวนจริงๆอ่ะก็เลยตกลงว่าเอาทำด้วยก็ได้วะเออ
ใช่ใช่
นึกยังไงชวนเราอะอาร์ม
เรานั่งคุยกับใครหลายๆคนนะ
อืม
ผมสอนคนไม่ได้สอนกาแฟนะ
อืมอืม
เรารู้สึกว่าเรายังไม่เจอแบบว่าคนที่บอกว่าเข้าใจโลกเครื่องดื่มมองมองมุมมันเหมือนกับเราอะแต่ผมคุยกับพี่ภัทรแล้วผมรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูแบบเป็นคนดีจังเลย
อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้ว
<laughs> ก็เขาก็เป็นคนดีแล้วเขาก็
ว่าอาร์มใช้คำว่าดูเป็นคนดีจังเลย
แล้วเขาดูแบบว่าสนใจตั้งใจแล้วก็ดูแบบว่าใส่ใจอย่างหนึ่งเลยเป็นอะไรที่แบบว่าผม
อ่า
ผมก็เลยมองพี่ภัทรเป็น choice แรกๆ
อ่า
จริงๆพี่ภัทรดังด้วยแหละก็เลยว่า
โอ้โหอ๋ออาศัยเกาะนี่เอง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เลยเอากล้องมาเลยสามสี่ตัว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เออ ขอบคุณมากที่ชวนเรามาทำร้านนี้เดี๋ยวพาดูบรรยากาศร้านแล้วก็เดี๋ยวพาไปชิมเครื่องดื่มกัน
ได้ครับได้เลยได้เลย ได้
อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปดูหน้าบาร์เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อน คือตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบมืดๆ private private หน่อย มีแบบโต๊ะเป็นกลุ่มๆ มาแบบ สี่ห้า คนอะไรเงี้ย แล้วก็มีโต๊ะที่เป็นแบบโต๊ะสูงนั่งแบบชิลๆกันแบบกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีตรงนี้armchair สบายๆ นั่งกันแบบมากับแฟนมาเดทอะไรอย่างงี้ ส่วนหน้าบาร์จะเห็นว่า <laughs> บาร์เหล้าร้านใหญ่มาก ใหญ่แบบทั้งใหญ่ทั้งสูงแบบใหญ่เกินหน้าเกินตาร้านอื่นมาก <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับบาร์เหล้าร้านนี้อ่ะ
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เออ
เพราะว่าบาร์เทนเดอร์เราเป็นคนยักษ์
เออ เพราะว่าบาร์เทนเดอร์สองคนถ้ายืนเบียดกันจะยืนไม่พอ
ใช่ใช่ คือคืออาร์มจะเป็นคนที่ดีไซน์บาร์จากการทำงานของคนที่ยืน
อืม
main หลักเป็นหลัก
อืม
ก็เอา flow บาร์ที่เขาถนัดก่อนว่าใช่ใช่บาร์นี้จะออกแบบมาอย่างนั้น
อ่า ก็ได้บาร์ที่แบบใหญ่มาก ก็คือสามารถเลือกนั่งได้ จะเป็นโซนนั้นที่นั่งแบบ private private หน่อย มากับกลุ่มกับแก๊ง หรือว่าอยากคุยกับบาร์เทนเดอร์ก็นั่งคุยตรงนี้ได้ชิวๆเลย จะบอกว่าบาร์เทนเดอร์ที่เนี่ยเล่าเรื่องเก่งมาก <laughs> ชวนคุยเก่งมาก เดี๋ยวจะพาไปคุยด้วย ส่วนเก้าอี้ตรงนี้ขอได้รับความขอบคุณจากน็อกน็อกนะคะ ที่อุปการะคุณมาให้ สิบ กว่าตัวตรงนี้นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่น็อกน็อกอ่ะและโซนนี้ก็คือโซนนั่งแบบโซฟาแบบใหญ่ๆนะทุกคนมากันแบบกลุ่มใหญ่ๆ ก็สามารถนั่งตรงนี้ได้โอเค เดี๋ยวพาไปชิม signature drink ของที่นี่ จะบอกว่าคลิปเนี่ยที่ on อ่ะจะเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ป่ะ เดี๋ยวจะมีเมนูช่วงคริสต์มาสด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะจ๊ะ จะบอกว่า signature ที่นี่เด็ดทุกตัว ตัวแรกคือ
ตัวนี้ชื่อว่า Big Time Cinema ครับผมส่วนใหญ่อะตัวของธีมของร้านจะเป็นสไตล์นิวยอร์กก็เลยจะมีการตีความเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี
ครับ
ภาพยนตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ตัวนี้เป็นตัวแทนของภาพยนตร์ครับ เราเวลาจะเข้าโรงหนังส่วนใหญ่อะเราจะมีพวกแบบป๊อปคอร์นเราจะมีคู่กับโคลาในชื่อคำว่า แปดสิบเอ็ด ครับ ตัวโคลาที่ผมอยากจะ present ตัวนี้คือโคลาผงที่เป็นโคลาผงในสมัยเด็ก เพราะว่า แปดสิบเอ็ด มันคือจุดเริ่มต้นของยุค Gen Y
อ่า
คือ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งแล้วตัวนั้นผมก็เลยตีความสำหรับคนไทยน่าจะ get ง่ายที่สุดก็คือเป็นโคลาผงตอนเด็กๆฮะที่เราชอบทุบๆๆๆแล้วก็เอาไปใส่หลอดแล้วก็เป่าให้เป็นควัน
อืม ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ใช่แล้วครับ
มีส่วนผสมของอะไรบ้างอ่ะท็อป
rum and Coke เลยครับ หรือว่า Cuba Libre ก็คือจะเป็นรัมเป็น base หลักไปรัมสองตัว blend เข้ากัน แล้วก็เอาไปแช่กับตัวของป๊อปคอร์นครับผม สกัดกลิ่นออกมา หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวของ lactic acid นิดนึง เป็นกรดจากนมที่จะมีในตัวของโยเกิร์ตด้วยเช่นกัน เอาใส่เพื่อสร้างความเปรี้ยวเล็กน้อย บวกกับตัวของเชอร์รี่โคลา
อือหือ
ที่เป็น homemade ทำขึ้นมา
อ่าฮะ
เพื่ออยากจะได้ความเป็นแบบโคลาแต่จริงๆเขาเป็นโคลาโซดา อารมณ์ออกประมาณนั้น top up ด้วยโซดาจบเลยฮะแล้วก็สเปรย์กลิ่นตัวของป๊อปคอร์นลงไป
โอเค อืม กินง่ายมากมากหอมเชอร์รี่
ครับ
นึกภาพเหมือนกินเหล้าโค้กแต่ว่ามีดีไซน์กว่า
ใช่
เออ เฮ้ย อันนี้ดี ตัวนี้เป็นไงครับท็อป Daydream
อ่ะโอเคครับ ตัวนี้ Daydream ครับผม ตัวนี้มันเป็นตัวแทนของความฝัน ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมตีความมาจากตัวของ New York Sour แต่ผมใช้วิธีการเล่าเรื่องผ่านจากองค์ประกอบที่อยู่ข้างในตัวของค็อกเทลครับ
อ่าฮะ
อย่างเช่นผลไม้ที่มีความเปรี้ยวหวาน แอปเปิลที่เอาไว้โชว์แสดงถึงนิวยอร์กในสมัยก่อนที่เรียกว่า
อืม
Big Apple เพราะว่าตัวรูปเกาะเป็นรูปทรงแอปเปิล
อืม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 
แล้วก็สมัยก่อนมีคนแบบลายล้อมแล้วขายแอปเปิลระหว่างทางเยอะแยะ ผมก็เลยตีความคนพวกนั้นเป็นคนที่เดินตามหาความฝัน อยู่ในเมืองใหญ่
อ่า
ซึ่งเป็นความฝันที่เพ้อเจ้อหรือว่า
Daydream ไง
ฝันหวานตอนกลางวันใช่ครับ
ฝันกลางวันเอ อตัวนี้ผสมอะไรบ้างครับท็อป
ตัวนี้ base หลักๆจะเป็น Scotch Aging สิบสอง ปี
อือหือ
บวกกับตัวของ Pinot Sherry ที่เป็น base จากไวน์ครับ แล้วก็จะมีความเป็นวานิลาเล็กๆ เพื่อความฝันที่เป็นฝันหวาน ตอนกลางวันจะมีสลับเปรี้ยวหวานเล็กน้อยด้วยตัวของสับปะรดแอปเปิลแล้วก็จะมีเลมอน
อุ้ย
บวกกับตัว
อืม
สมุนไพรเล็กน้อยก็คือ fennel ครับเพื่อเพิ่มความ
อือหือ
herb กลิ่นโทนที่โทนเย็นเป็น herb ชนิดที่แบบ refreshing สุดท้าย top ด้วยตัวไวน์แดงครับแต่เป็น
อืม
port wine
อือหือ
เพราะว่าเราต้องการคำว่าฝันหวาน
อ่า
ใช่
เฮ้ยตัวนี้มิติแบบเยอะมาก
จบท้ายด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์ครับพี่
ทุกคนนี่ได้ test วันนี้วันแรกนะ ร้านเปิดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพิ่งได้ test เมนูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้กินแล้วแบบเซอร์ไพรส์กลิ่นโยเกิร์ตชัดมาตอนท้ายๆ
แบบใหม่เลยใช่ เพราะว่าเป็นมีนมด้วยครับ
อืม
แต่เป็นนมที่เรา clarify มาแล้วถ้าเราใส่
clarify คือการสกัดเพื่อให้นมออกมาเป็นน้ำใสๆแบบนี้ทุกคนเทคนิคเขาเยอะมากนะเหมือนเดิมเห็นเมื่อกี้เทสองขวดแต่ในขวดนึงอะมีเทคนิคอยู่เจ็ดร้อยอย่างอะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ดีมากคือตอนแรกอะนึกว่าเรานึกว่าแบบตัวนี้จะกินยากจะเข้มอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้แบบเคลียร์แบบกินง่ายมากแล้วสดชื่น
ไม่ขนาดนั้น ครับผม
อืม กลิ่นดีมากไม่มีขมปลายเลยแบบขมนิดๆแต่แบบไม่ติดปากไม่ติดคออะไรเงี้ยกินง่าย อร่อยอ่ะอันเนี้ยเออ
ออกจะหวานหวาน เผื่อเจอตอนกลางวัน
เพอเจอ
ตัวนี้คือตัว represent อีกตัวหนึ่งที่เป็นคอนเซปต์ของคู่กันกับตัวที่ชื่อว่า Big Time Cinema ครับ คือตัวเนี้ยจะเป็นแบบขนมสมัยเด็กตอนยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ เพราะเราเอาควบกับคำว่า แปดสิบเอ็ด เหมือนกัน ตัวนี้คือหมากฝรั่งตาแมวตามชื่อตรงๆตัว โดยการผสมผสานกลิ่นให้เหมือนกับหมากฝรั่งตาแมวครับผม
ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยเหมือนจริงอ่ะ
ง่ายๆเลยฮะคอนเซปต์
เฮ้ยทำได้ไงวะเฮ้ยเหมือนจริงอ่ะ เฮ้ยเก่งอ่ะ ไม่แล้วจะบอกว่าการเหน็บแบบเนี้ยรู้ป่ะมันทำให้แบบมันดึงสมองเราเว้ยให้เรา
เห็นภาพ
remind ไปถึงในสิ่งนี้ด้วยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะมันมีอะไรบ้างอ่ะท็อป
ตัวนี้ base หลักเป็นจินครับผม
อืม
ตัวนี้เป็นงาน co ของผมระหว่างกับน้องน้องดัช
อืม
ที่ทำคู่กันก็คือ
ช่วยกันคิด
ใช่
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ คืออันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยอ่ะส่วนผสมอะไรก็ช่างเลยอ่ะแต่ว่ากินแล้วมันออกมาเป็นหมากฝรั่งตามแมวจริงๆอ่ะปอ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 
ไอ้ปอกินแล้วก็บอก
มึงเคยกินอันนี้ปะ
เดี๋ยว เคยเขียวๆเลย
เอ้ยมึงเด็กมึงไม่มึงเด็กมึงโตทันเหรอวะ เหมือนนะเหมือนมากเลยอ่ะเหมือนมากเลยอ่ะเฮ้ยดีไซน์มาได้ไงวะเฮ้ยนี่ว้าวมากเลย
เออ แล้วก็ไม่ทำให้มันแบบรู้สึกว่าเลี่ยนเยอะก็เลยใส่ตัวของโซดาไปนิดนึงด้วยใช่
เออ อ่าเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เข้าใจง่ายเลยทุกคนก็คือก็คือ base มันคือจินอะแต่ว่าพอพอกินเข้าไปแล้วมัน remind ถึงบุหรี่ตาแมวจริงๆอะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เยี่ยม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 ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับท็อป
ตัวนี้ชื่อว่าคอร์เตซ่าครับผม
ครับ
ตัวนี้ได้ inspiration มาจากผู้หญิงต้องบอกว่าเป็นนางโรมชั้นสูงใช่เพราะโดย
อืม โสเภณี
ใช่โสเภณีชั้นสูง
กะหรี่มึงอะ
<laughs> ก็เลยเป็นตัวนี้ครับผมแต่ว่าตัวนี้ดัดแล้วก็เสริมในตัวของค็อกเทลเพิ่มเข้ามา
อือหือ
เป็นสไตล์ของคลาสสิกที่ชื่อว่า Chrysanthemum โดยที่ base หลักจะเป็นไวน์ครับผมเป็น dry vermouth dry vermouth ที่เอาไปแช่กับตัวของสาลี่สาลี่ไทยเนี่ยนะครับสาลี่หอมเพื่อให้ได้กลิ่นความเป็น fruity เล็กๆผสมผสานกับตัวของ liqueur หลายตัว
อือหือ
ในที่นี้จะมีตัวของลิ้นจี่ liqueur coconut แล้วก็จะมี Dom Benedict ที่เป็นตัวของ
อืม
herb liqueur ให้โทนความเย็นๆสดชื่นสดชื่นหน่อยตบท้ายด้วย absinthe ครับพี่โดยที่ว่าตีความมาจากผู้หญิงที่เป็นโสเภณีชั้นสูงก็จะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยก็จะมีลูกเล่นคำแล้วก็กลิ่นที่หวานบวกกับไซรัปที่เป็นดอกกุหลาบกับมะลิด้วย
อืม อืม
ใช่ มันก็จะเป็นน้ำหอมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือใบเนียมครับ
อ่าฮะ อืม ไม่เบานะ
ใช่
<laughs> ไม่เบานะอันเนี้ยเฮ้ยใบเนี้ยหอมมาก
โสเภณีชั้นสูง
ใบเนียมตอนท้ายมาแบบตีกลิ่นแบบหอมมากเลยอ่ะอันนี้คือมิติเยอะโคตรโคตรเลยอ่ะคือมันมีความสดชื่น
ใช่ ครับ ใช่ครับ
สดชื่นแหละแต่ว่าหอมหวานเหมือนรูปรูปลักษณ์มันอ่ะแต่มันกินง่ายนะมันไม่ได้แบบแรงแบบโอ้ขมกินยากอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นผู้หญิงอยู่คือผู้หญิงสไตล์แบบถ้าชอบแบบเหล้าเข้มๆหน่อยรู้สึกว่าไม่ได้อยากกินค็อกเทลแบบหวานๆใสๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ Instagramable มากถ่ายรูปสวยอันเนี้ย
ตัวนี้ Midnight Purple คือตีความจากนิวยอร์กเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นความฝันคล้ายๆกับ
อืม
Daydream ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นความฝันตอนกลางคืน
อ่า
ใช่โดยที่ผมจะเล่นกับคำว่าผีเสื้อในการคำว่าผีเสื้อเป็นคนที่ตามล่าความฝันแต่เป็นในรูปแบบของตอนกลางคืน
ผีเสื้อราตรี
ใช่ก็คือใบที่อยู่ข้างบนครับหรือว่า Purple Shamrock ใช้ในการแบบตกแต่งแล้วก็สื่อสารให้กับคนที่ดื่มได้รู้ว่านี่คือค็อกเทลที่เกี่ยวข้องกับกลางคืนทำไมต้องเป็นสีม่วงก็เพราะว่าสีม่วงมันคือแสงรวมของหลายๆแสงอย่างที่ผมตีความเกี่ยวกับนิวยอร์กคือคนหลากหลายประเภทวัฒนธรรมหลากหลายประเภทดังนั้นสีที่มันจะได้มาจากการสะท้อนแสงตัวนี้คือ
อ่า อือหือ อืม
Times Square
อ่า
ที่แสงหลายๆแสงแสงนีออนแสงนู่นแสงนี่มากระทบกับตัวไอน้ำที่โพยพุ่งขึ้นจากพื้นดินมันจะก่อเกิดเป็นสีม่วงขึ้นมาครับผสมผสานตัวนี้เป็นแนวคิดของการดื่มง่ายโดยวัตถุดิบที่ไม่เข้ากันเลย
อือหือ
กินใบเนียม
เหมือนขนมเลย
ใช่
เหมือนขนมเลยอันเนี้ยโอ้ยอันนี้ผู้หญิงชอบ
เหมือนจะดื่มง่าย
อืมแต่มันเป็นจินไง
ใช่
เออปลายมันก็จะแบบนิดนึงแต่นี้หอม หอมเลย สดชื่นออกมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อยมา Blood Money
ใช่ครับ
Presentation ก่อนให้ความรู้สึกแบบจิโก้อะ <laughs> นักเลงอ่ะนี่นี่ <laughs> จิโก้สุดๆอ่ะ
ตัวเนี้ยมันจะมีสองตัวที่นำเสนอภาพยนตร์ออกมาก็คือตัว Blood Money กับ Gotham ครับตัว Blood Money จะออกสไตล์ของ
อ่า
Godfather ใช่ Godfather คือส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ซิกาแก๊งอิตาลีใช่การรบราฆ่าฟันการหักล้างการช่วงชิงอะไรพวกนี้โดยที่ตัวนี้จะนำเสนอผ่านตัวคลาสสิกค็อกเทลที่ชื่อว่า
เออ
Negroni base หลักจะเป็น pink gin ผสมกับ Cervelat gin ครับผมดังนั้นจะมีการตัดเปรี้ยวตัดหวานหน่อยแล้วก็จะเป็น House Blend Vermouth กับตัวของ Campari แต่เป็น Campari ที่เอาไปแช่กับตัวของสตรอเบอรี่
อือหือ อ่า
ใช่ดังนั้นก็จะเป็นสีแดงเหมือนเลือดก็เลยตั้งชื่อว่า Blood Money ครับ
Blood Money
สุดท้ายก็ตกแต่งด้วยตัวแบงค์ฉลากของแปดสิบเอ็ดครับแปดสิบเอ็ดดอลลาร์
อืม ของโล โลโก้ร้าน
ใช่ โลโก้ร้าน
อ่า เราเป็นคนชอบกินแคมเปอรี่มาก เราเป็นคนชอบกินแคมเปอรี่มากอุ้ยพอแคมเปอรี่อ่ะมันอยู่กับสตรอเบอรี่อ่ะมันเหมือนจะไม่เข้าอ่ะแต่ว่าความสตรอเบอรี่อ่ะมันช่วย
<laughs>
balance ความขมของแคมเปอรี่ได้ดีมากคือเหมือนที่บอกว่า presentation มันดูจิโก้ใช่ปะคือรสชาติอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมัน drop ด้วยความแบบเปรี้ยว
ใช่ครับ
drop ด้วยความสดชื่น
ใช่พี่
เออคือแคมเปอรี่คือเหล้าขวดสีแดงๆอ่ะทุกคนแล้วทุกคนแบบคือกินอ่ะมันจะขมมากคือกินปกติมันจะขมมากแต่พอมันมีสตรอเบอรี่เข้ามาตัดมีอย่างอื่นที่เข้ามาแบบผสมอยู่ในนั้นทำให้กินแคมเปอรี่ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อืมแบ๊วๆอย่างอังอย่างเจอ่ะเนี่ยสั่งอันเนี้ยตั้งหน้าเท่จะตายนะคือ
<laughs>
คือแบบ
ตัวนี้เป็นตัวที่ตีความมาจากตัวของก็อตแทมอ่ะมันคือนครที่เต็มไปด้วยต้องเรียกว่าอาชญากรรมแล้วเมืองที่ดูจะมีไอ้น้ำและควันพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลาภาพของก็อตแทมจะเป็นภาพนั้นแต่ภาพนั้นจริงๆอ่ะมีก็คือเขาตีความจากตัวของแมนฮัตตันครับเป็นแมนฮัตตันในถนนหมายเลขสี่แต่เป็นแมนฮัตตันที่ต้องมีความรุนแรงที่ต้องมี body หนาๆ
อืม
หนักๆหน่อยในเชิงของตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว Jack Daniel เพื่อเพิ่มทำให้ตัวของ body เขาหนาขึ้นบวกกับตัวของเตกิล่าครับเสริมด้วยตัวของสกอตสกอตตัวนี้จะเป็นสกอตที่มีกลิ่นความเป็นอูมามิแล้วก็มีความเป็นแบบ smoke อยู่ปลายๆบวกกับตัวของ mint tincture ครับที่เอาไปแช่กับตัวของใบมิ้นท์หลากหลายตัวแล้วก็ใส่ตบท้ายด้วยตัวของ maraschino liqueur
อ่า
แทนที่ maraschino ไอตัวเชอร์รี่จริงๆที่ต้องใส่ลงไป
อ่า คืออันเนี้ยพอดมปุ๊บก็คือกลิ่นแจ็คแดเนียลเลย
หนัก หนัก
กลิ่นแจ็คแดเนียลนำมาเลยแล้วพอเป็นกอตแฮมใช่ปะความแบบกำยำอ่ะ <laughs> เออมันเห็นถึงความแบบสุภาพบุรุษอะอยู่ในเนี้ยอันนี้คือกลิ่นแบบผู้ชายกิน
ใช่ครับพี่
<laughs> เออ
ตัวนี้สุภาพสตรีไม่ค่อยแนะนำ <laughs> ถ้าเป็นสุภาพสตรีต้องเป็นสุภาพสตรีที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
อ่า คอแข็ง
<laughs> แข็งแกร่งจริงๆอันเนี้ย
แต่เราอ่ะชอบค็อกเทลแบบนี้มากนะคือถ้าลองจากแบบสมมติแบบไข่ขาวแล้วอะ
ครับ ครับ
อันนี้คือค็อกเทลแบบที่เราชอบมันคือ Spirit Forward
ใช่
สไตล์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แบบสไตล์แบบเหมือนเอาเหล้าหลายๆตัวมารวมกัน
ถูกครับพี่
ให้เป็นโคตรเหล้าอ่ะ
ใช่
<laughs> แต่ในความเป็นเหล้าหลายๆตัวรวมกันอ่ะอันเนี้ยมันยังมีความแบบกินง่ายในแบบของมันนะแต่ว่ามันคือเหล้าแหละเออคือมันไม่เหมือนกินเหล้าเพียวนะกินเหล้าเพียวมันจะแบบแสบบาดคอใช่ปะแต่ต่อให้มันมีเหล้าแบบหลายตัวรวมกันมันยังพอมีความแบบกินง่ายอยู่
ใช่ครับ
อืม ดีครับต่อด้วย
ตัวสุดท้าย
Special Menu ตัวนี้คือ Special Menu ที่ทุกคนจะได้กินในช่วงคริสต์มาสนี้
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
เอ็น วาย พี ดี ครับผม
ครับมันคืออะไรท็อป
ตัวนี้อ่ะคือจะเป็น Clarify Milk Punch ที่แยกส่วนเขาออกมา ก็คือจะมีตัวของโดนัทหรือว่าบาเจียวนะครับอยู่ตรงของที่ส่วนที่เป็นน้ำ
อ่าฮะ
แล้วก็กาแฟคือส่วนที่เป็นโฟมอยู่ข้างบนครับ
อ่า
ใช่ โดย base หลักจะเป็นวอดก้า
วอดก้า
วอดก้าใส่นมที่เป็นนมมอลต์ครับผม
อุ้ยอร่อย อุ้ยนี้อร่อยมาก
ตีม
อร่อยมาก อุ้ยโฟตัวโฟมที่เป็นกาแฟหอมมากเลยอ่ะ คริสต์มาสนี้ทุกคนมาเจอเมนูนี้ได้ อ่ะ ไปเมนูสุดท้าย
โอเค
กินค็อกเทลที่เชียงใหม่จะไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ชื่อว่าลาบ
ลาบทางเหนือครับพี่ตัวนี้อ่ะคือมันจะต่างจากตรงลาบที่เป็นลาบของทางอีสานหน่อยตัวที่ว่าเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนใช่ไหม
เหมือนมาก ใส่มะแขว่นวะเนี่ย
อ่ะใส่ที่พี่ใช่
เอ อ
ตัวนี้เป็นตัวที่เรียบง่ายคือหลักการไปเอาตัวค็อกเทลสองตัวมาผสมกันตัวที่เรียกว่า
ครับ
Bloody Mary หรือว่า Red Snapper ในการใช้จินกับตัวของมะเขือเทศกับอีกหนึ่งคือจินโทนิกครับผมง่ายๆผมอยากจะได้เป็นไอ
อือหือ
highball ที่แบบดื่มง่ายเลยที่มีกลิ่นความเป็นลาบอยู่ข้างในบางตัวเราเอาใส่ไม่ได้เช่นดีขม
อือหือ อืม
เนี่ยครับก็เลยใช้เป็นตัวของ bitter แทนเป็น bitter celery ที่เอาไปแช่กับตัวของรากผักชีครับผสมลงไปเพราะว่ารากทางเหนือจะมีกลิ่นอายความเป็นแบบ herb ค่อนข้างจะเยอะแต่หลักๆจะเป็นมะแขวนที่สำคัญที่สุดเราใช้ตัวนี้จะใช้เป็น
อืม
base จินแต่เป็นจินไทยครับชื่อว่าเสน่หาที่ผมใช้ข้างในอีกอย่างหนึงก็คือมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศกับลาบทางเหนือเป็นของคู่กัน
อ่า
ใช่มันเป็นผักกับลาบอย่างหนึ่ง
โอ้ย
กินเหมือนลาบเหนือเลยขอกินก่อน
ขอกินหน่อย อะไรอะเราเรียกให้ดมแล้วไม่ได้กินได้ไงอะ
อืมโอ้ยมันมีความเค็มเหมือนเหมือนลาบจริงๆอ่ะแต่ว่ามันมันกลมกล่อมมากเลยมึงเหมือนลาบเลยเอาลาบไปปั่นมาทำน้ำวะเนี่ยเหมือนลาบจริง
อุ้ยขออีกที
<laughs> มีมะเขือเทศมีมะแขวนมีผักแพรวมีความขมปลายๆ
ใช่ครับ ใช่
เออมันมีความขมด้วย
มันรวมกันแล้วมันเหมือนลาบเลยอ่ะ
ตัวนี้ต้องใช้วิธีการ reduction ตัวของมะเขือเทศนะพี่เพื่อดึง
อื ม อืม
แต่ว่าได้กลิ่น
กลิ่นมะเขือเทศทั้งหมดออกมา
มัน deconstruct ออกมาแล้วมันแบบพอรวมกันอยู่ในเนี้ยแล้วมันเหมือนละเหมือนลาบเลยอ่ะ
แต่ว่าได้กลิ่นมะเขือเทศ
คือส่วนสมุนไพรที่อยู่ข้างในมากกว่า
ดีมากอันนี้คือครีเอทีฟสุดๆอือหือ
บวกกับการเป็นจินโทนิกด้วย
อืมมีซ่าซ่าไม่ได้ดื่มยากเอาล่ะทุกคนครบทุกตัวแล้วสำหรับเมนูค็อกเทลที่เป็น
ใช่ครับ
signature ของ Bar แปดสิบเอ็ด มากันได้นะคะสำหรับ Bar แปดสิบเอ็ด ที่เชียงใหม่ถนนสามล้านหน้าไปรษณีย์พระสิงห์
ครับ
เนาะคือเวลามากินค็อกเทลอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าแบบแก้วหนึ่งแพงมากสามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้ฟังท็อปเล่าอย่างเงี้ยได้ฟัง
ใช่ครับ
story ได้ฟังความครีเอทีฟของแต่ละแก้วอ่ะก็ต้องให้ความครีเอทีฟจริงๆอ่ะคือทุกคนเห็นแบบเทขวดสองขวดอะไรเงี้ยแต่ในหนึ่งขวดมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากกว่าจะได้เป็นหนึ่งแก้วอะไรเงี้ยอ่ะเป็นอีกหนึ่งงานที่ภัทรตั้งใจทำร่วมกับทีมที่ร้านนะคะคือภัทรอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการครีเอทีฟในเครื่องดื่มสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วยๆกันดูแลใน part ของร้านอะไรเงี้ยนะคะฝากมาเจอกันได้ที่ Bar แปดสิบเอ็ดนะคะแล้วไว้มาเยี่ยมเยียนกันครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาไปร้านไวน์ที่กรุงเทพต่อธุรกิจมันเยอะแยะมากมายงงไปหมดแล้วตอนนี้ขอไปขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนแวะมากันได้ใครแวะมาแล้วชอบเมนูไหนมาคอมเมนต์กันด้วยขอบคุณท็อปครับขอบคุณดัสครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาร์มด้วยไปไหนแล้ววะ
อ่ะหยุด
โอเค
แถวนี้ฮะ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณอาร์มด้วยอาแวะมาเจออาร์มได้ ส่วนถ้าใครจะมากินกาแฟหน้าร้านคือร้าน Cross ก็ร้านอาร์มเหมือนกันนะคะบ๊ายบายวันนี้ไปแล้ว bye